ก็ในหนังสือนั้นท่านก็แจ้งว่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เลขประจำตัวสมาชิกสองหนึ่งสอง มีความประสงค์ขอไม่รับเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ผมในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ไม่
ได้มา พบท่านสื่อมวลชนพร้อมกับท่านอดีตผู้ว่าภัครธร
แป๊บนึงผมกำลังไป
เทียนชัยนะฮะ ท่านเป็นรองเลขาธิการพรรค
ไม่ไวเลสไวแล้ว
แล้วก็ท่านสสกาญจนาจังหวัด
ได้ไหม
ท่านก็เป็นรองเลขาธิการพรรค ในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาต ที่จะ
เรียบร้อยนะครับ
อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า ท่านพลเอกประวิตรนะฮะ ท่านก็ได้มีลงนามในหนังสือ ถึงท่าน เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นะฮะ ก็ลงวันนี้วันนี้นะหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ส่งที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ลงรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาเก้านาฬิกานะฮะ เป็นเรื่องที่ ท่านขอไม่รับเงินประจำตำแหน่ง และเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ก็ในหนังสือนั้นท่านก็แจ้งว่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เลขประจำตัวสมาชิกสองหนึ่งสอง มีความประสงค์ขอไม่รับเงินประจำตำแหน่ง และเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวหนังสือเดี๋ยวสสเดี๋ยวอีกนิดก็ได้อีกฉบับนะฮะ แล้วก็ ท่านก็มีอีกฉบับหนึ่งนะฮะ ก็ไปพร้อมกันนะฮะ ก็เป็นฉบับลงวันที่หนึ่งตุลาคมเช่นเดียวกันถึงที่สภาแล้วนะฮะ ก็เป็นเรื่อง ขอคืนเงินประจำตำแหน่ง และเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นหนังสือเรียนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร หนังสือก็ด้วยข้าพเจ้าก็คือท่านพลเอกประวิตรนะฮะ วงษ์สุวรรณท่านมีความประสงค์จะขอคืนเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดที่ได้รับตั้งแต่วันเริ่มต้น มีสมาชิกภาพเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ก็ถึงเมื่อวานนี้